สวัสดีค่ะ คุณหนูเรนะเองนะคะ วันนี้มาบรรยายธรรมใน อี พี สามแล้วค่ะ ในหัวข้อที่ว่า การมีความอยากสิ่งต่างๆนั้นเป็นเรื่องผิดหรือไม่ คุณหนูเรนะอยากบอกว่า โดยปกติแล้ว ความอยากในตัวเองมันไม่ผิดหรอก ในทางพุทธศาสนาจะมีคำว่าฉันทะซึ่งมาจากคำว่าอิทธิบาทสี่ ซึ่งอยากบอกว่ามันต้องแยกแยะให้ถูกว่าระหว่างคำว่าตัณหากับฉันทะ ตัณหานี่คือความอยากที่เป็นเป็นเป็นไปด้วยไม่ดี เป็นไปได้เพื่อตัวตนของตัวฉันเอง แต่ฉันทะเป็นความรักสิ่งที่ทำเพื่อตัวตนที่งอกงาม ตัวตนที่อุดมสมบูรณ์ในแบบที่เราเป็น แล้วก็สามารถมีประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ ตัวอย่างเช่น เห็นแมวเดินผ่านมา เราก็ให้อาหารมัน ใช่ไหม นี่คือฉันทะ ฉันทะคือเพราะความรักสิ่งที่เราทำ แค่นั้นเอง หรือ บางคนถ้ามีตัณหา ถ้าเห็นนก นกบินผ่านมา ตัณหาบอกว่า โอ้ ฉันต้องเอานกนี้ เอาไปยำทอดกินแน่เลย อันนี้คือตัณหา คือความอยากที่ตั้งกรรมไม่ดี ทีนี้เราก็ต้องดูกันว่า สิ่งที่เรามีความอยากนั้น เป็นความอยากด้านดีหรือด้านลบ ซึ่งตรงเนี้ย เอามาจากตรงที่ว่าในในแง่ฉันทะคือความดีงาม กรรมดี ฉันทะคือรักสิ่งที่ทำ พอใจสิ่งที่ทำสิ่งที่ดีที่สุดในแต่ละวัน แต่ตัณหานั้น เป็นความอยากในด้านลบ กรรมลบ เรารู้แบบว่าทุกวันนี้เรามีความสุขยังไง ความอยากในตัวเอง เรามีความอยากต้องการ ไม่ว่าทำบุญทำทาน ช่วยเหลือผู้อื่นความอยากมากมายขนานับที่เราอยากทำต่างๆ เราอยากเป็นคนจิตใจดีงาม เราอยากเป็นคนที่ เป็นคนยังไงล่ะ เป็นคนที่มีร่ำรวย มั่งมีสีสุข เราถามตัวเองว่า อย่างเช่น เดนะขอยกตัวอย่างให้เข้าใจว่า เราหาเงิน เราหาเงินด้วยความฉันทะหรือตัณหา บางคนอาจจะหาเงินด้วยธุรกิจดำมืด ธุรกิจสีเทา หรือต้องในการ หลอกลวงประชาชนอะไรอย่างเงี้ย หรือต้องทบทวนว่าเรามีตัณหาหรือฉันทะ ถ้าคนเข้าใจหลักสัจธรรมของพระพุทธองค์พระเจ้าจริง หลัก อิทธิบาทสี่ลองศึกษาดูนะ คุณหนูนะเพิ่งศึกษา ซึ่งฉันทะ คือข้อหนึ่ง คือทำสิ่งรัก พอใจสิ่งที่มี ซึ่งเป็นสิ่งที่งามเป็นความอยากที่ต้องการได้ แต่ความอยากในแง่ ตัณหานั้น เป็นความอยากเพื่อเอาเข้าตัวเป็นความอยากกิเลสตัณหา ซึ่งในแง่นี้มันผิด ทีนี้ถ้าเรามีความอยากที่ถูกต้องดีงาม ทางหนทาง ที่จะเจริญเรื่องมรรคแปด ซึ่งต้องประกอบดูด้วยกัน ซึ่งมันจะไปได้ไปได้ด้วยคำดีงามมากขึ้น คนที่เจริญสติเจริญสมาธิ หรือมีปัญญารอบรู้ความจริงตรงนี้เกิดปัญญาปิ๊งแวบมาบอกว่า สิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำเราจะรู้ได้จากใจตรงนี้ เราต้องใช้ปัญญาแยกแยะ ฉันทะ กับ ตัณหาคนละอย่างกัน เรามีคำอยากมากมายความคิดในหัวที่มันแล่นในหัวมากมาย แต่วันนี้ถ้าท่านค้นพบว่า คำอยากที่ท่านต้องการอยากปัญหาอยากเป็นจริง ซึ่งมันเป็นตัวแทนที่ไม่งอกงาม และสามารถเปิดเผยทางศาสนาชนได้ และรู้ว่า ถ้า ศาสนาชนรับรู้ว่าท่านเป็นคำดีงามจริง คนก็เลื่อมใสท่าน คนก็เลื่อมใสท่านแล้วก็ บูชาท่านได้ เพราะท่านรู้ว่า คำดีงามที่เป็นฉันทะ คืองดงามที่สุด อีกทั้งเลยนะอยากเสริมในเรื่องไงที่ว่า พรหมวิหารสี่ ต้องศึกษาเขาไว้ เพราะเป็นการเรียนรู้ ของการมี เมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขา การมีความรักในทุกสิ่งทุกอย่าง การเข้าใจสัจธรรมความจริงตรงนี้ ทำให้เรารู้ว่าโลกใบนี้มีอะไรอยากให้เรียนรู้ แล้วก็ อยากบอกบอกเลยว่า วันนี้เราระหว่าง ฉันทะ กับตัณหานั้นสองอย่างนี้ เรา วางจิตถูกต้องหรือเปล่า เราใช้ปัญญารับรู้ความจริงตรงนี้ แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาความจริงรับรู้ด้วยใจเป็นกลาง แล้วก็ตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ดีงาม ซึ่งตอนนี้ ซึ่งเราจะเลือกการคิดดีพูดดีทำดี ซึ่งหมายถึงว่าเป็นฉันทะ เมื่อเราตัดสินใจเลือกฉันทะ กรรมดีสิ่งดีก็เกิดขึ้นได้กับตัวท่านเองเช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อเราตัดสินใจเลือกสิ่งที่งดงามให้กับตัวเอง และผู้อื่นด้วยต้องผสมผสมผสานกัน ถ้าตัณหานั้นเป็นความอยากเพื่อความโลภโกรธหลงก็ได้เหมือนกัน เช่นเดียวกันนี่คือกิเลสที่มันครอบงำตัวเรา เราต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางให้ถูกต้องดีงามของท่านเองให้ได้ แล้วท่านรู้เปล่าว่าความปรารถนาของท่านคืออะไร จิตใจของท่านต้องการเป็นสิ่งใดเล่า เพื่อที่ท่านได้มีชีวิตได้งอกงาม เจริญงอกงาม เป็นตัวตนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในการใช้ชีวิตตัวตนที่สมบูรณ์เข้าสู่อุดมคติมากขึ้น ดังนั้น คนที่ตัดใจเลือกฉันทะ วิริยะ แล้วก็อะไรนะสองอย่าง แล้วอย่าบอกว่าจงมีจิตใจที่ตั้งมั่นในฉันทะไว้ วันนี้เราเสนอคำศัพท์สองคำศัพท์นี้ เอาไปพิจารณาธรรมให้เห็นแก่นให้ได้ จำไว้ว่าถ้าเราได้เรียนรู้ความอยากของตัวเอง และรู้จักจิตใจตัวเองของเรา รับรู้ใจตรงนี้ว่าเรามีฉันทะหรือตัณหาแล้ว แล้วก็เรียนรู้จิตใจในแต่ละขณะในแต่ละวัน รับรู้ความเป็นจริง ความอยากของตัวเองมันไม่ทุกข์ แต่ถ้าเรามีความอยากในแง่ ในแง่ลบ อันนั้นคือบาป อย่างเช่นโลภโกรธหลง โลหะ โลภะ โมหะ โทสะ อืม ดังนั้นถ้าเป็นรัก รักคืออะไร รักคือฉันทะ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่ารู้รู้สองอย่างนี้ ระหว่างฉันทะตัณหาได้ถูกต้องแล้ว เราก็ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องดีงาม เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนได้สุขกายสุขใจนะครับ ลองพิจารณาธรรมนี้ เรนาก็ฝากข้อคิดธรรมสองคำนี้ให้พิจารณา แล้วก็ศึกษาอิทธิบาทสี่ มรรคแปด พรหมวิหารสี่ อริยสัจสี่ เพื่อเตรียมตัวการเรียนรู้การเข้าสู่จิตพุทธะการตื่นรู้มากขึ้น ใน อี พี ต่อไปมันจะเข้มข้นเรื่อยๆ ซึ่งมีเรื่อยๆประจำอย่างที่เรารับปากไว้ เพื่อสอนธรรมะ เผยแพร่ธรรม ให้คนได้ตื่นรู้เป็นคนดีคนงาม เราอยากฝากว่าขอให้จิตใจของท่าน อยู่ในคุณธรรมดีงาม อยู่ในความเมตตาธรรม อยู่ในสิ่งที่จิตใจตอนนี้ทำสิ่งที่รักอย่างมีความสุข มีฉันทะอย่างงดงาม มีสติปัญญาอย่างถูกต้อง ถูกตรง ที่สุดกลางอ่ะ ขอบคุณมากครับ วันนี้คุณนะขอขอตัวไปก่อนนะ การบรรยายธรรมจบแล้วสับเพียงเท่านี้ ไว้ อี พี สี่ ถัดไปค่อยมาเจอใหม่ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ